สวัสดีครับ เจอแล้วพวกเรา Movie Empire ผมบอลนะครับ
ต้นนะครับ
และวันนี้เราอยู่กับการรีวิวหนัง ต้องขอขอบคุณอีกแล้วสหมงคลฟิล์มที่เชิญเราไปดูภาพยนตร์นะครับ
อืม
มา
กับเรื่อง The Monkey หรือในชื่อไทยจ๋อจัดตาย
จ๋อจัดตาย ผลงานจากผู้กำกับเดียวกับ Long Legs
อ่ะใช่ก็คือ osgoodperkins
อ่าแล้วก็โปรดิวเซอร์เจมส์วานเนื้อเรื่อง
ใช่
original จากสตีเวนคิง
อืมเรียกว่าตัวท็อป
ตัวท็อปเรื่องสยองขวัญนี่
อืม
เรื่องเรื่องย่อมีอะไรนะ
เรื่องย่อก็เอาเป็นเกี่ยวกับตุ๊กตาลิงผีถ้ามันตีกลองจะมีคนตาย
ก็ดับในหนังแล้วตึกตึกตึกแล้วคนก็จะตายนั่นเอง
ใช่
อ่าความรู้สึกหลังดูเป็นไงบ้างคุณต้น
โอ้เอาจริงปะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้สึกสนุกกับความตายเท่าไหร่แต่พอดูเรื่องนี้มึงตายกันเลย <laughs> สนุกมาก
รีบตายอะนะ
เป็นการสนุกกับความตาย
การสึกความตาย
ของจริงแล้วหนังมันเป็นแบบตลกร้ายอ่ะตลกร้ายแบบหน้านิ่งซึ่งบางทีก็ทำให้แบบฮาฮามาก
อ่าเรื่องความฮา
หลุดขำกันแบบโอ้โหเอาเรื่องแล้วก็เหมือนเป็นหนังเป็นรูปผสมเหมือนของแบบ Final Destination ผสมกับ The Boy
อ่าใช่มีมีกลิ่นกลิ่นแบบนั้นอยู่มีกลิ่นกลิ่นแบบนั้นอยู่สำหรับพี่นะถ้าพี่โน้ตไปนะความรู้สึกหลังดูอย่างแรกที่พี่เขียนเลยนะ
อืม อ่ะ
บ้าบอ
อ่ะ
สักบรรทัดที่สองลึกซึ้ง
อืม
บรรทัดที่สามไอสัตว์บ้าบออีกแล้ว
<laughs>
บรรทัดที่สี่พยายามที่จะลึกซึ้งต่อ
อืม
บรรทัดที่ห้าติดเล่นบ้าบอไม่หยุด
อ่ะ
อ่ะแล้วก็กลับมาเป็นโหดรุนแรงมันคือการเล่าเรื่องของคนแบบเป็นไบโพล่านะสำหรับพี่
อืม
คือเบื่อเดี๋ยวมึงจะลึกซึ้งเดี๋ยวมึงจะบ้าบอระเบิดเถิดเทิงตายกันเกลื่อนกลาดแล้วเดี๋ยวก็จะกลับมาพยายามลึกซึ้ง
อืม
รู้สึกว่าผู้กำกับพยายามที่จะสื่ออะไรบางอย่างให้กับคนดูซึ่งเป็นอารมณ์ที่แปลกใหม่นะสำหรับพี่เป็นหลายๆช่วงเป็นอารมณ์ที่แปลกใหม่
อ่ะฮะ อืม
แบบมึงจะอะไรยังไงว่าไปทางไหนว่ามันจะไปแบบไหน
อืม
เดาไม่ทางไม่ถูกเหมือนกันว่าผู้กำกับเขากำลังเล่นอะไรกับคนดูอยู่นั่นเอง
ใช่
เป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่ดีเหมือนกันสำหรับพี่คือไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้อ่า
อืม อืม
ไม่คิดว่ามันจะลึกซึ้งด้วย
อ่ะ
บ้าบอด้วยแล้วก็ทะยานไปทะลุประหลอดไปเลยอะไร
ใช่
แต่ถ้าถามว่าความสุขนะ enjoy เขาบอกว่า enjoy
enjoy เลยหนังดูสนุกเลย
enjoy enjoy หนังสนุก enjoy มาไปดูข้อดีกันสักหน่อยแล้วกัน
อืม
อ่ะให้คุณต้นก่อน
อ่ะข้อดีถ้าแบบที่ชอบจริงๆก็คือเรื่องจังหวะของหนัง
อ่า
มันใส่จังหวะออกมาดีมากมันเลยทำให้เหมือนการตายของแต่ละทีเงี้ยมันสนุกเลยเพราะว่าถ้าทำไม่ดีอะรู้สึกว่ามันก็อาจจะดูดอกๆอ่ะก็แค่ตายแต่นี่มันแบบเออตายอีกแล้ว
เหมือนกันพี่มองว่าจังหวะและลูกเล่นในการฆ่าเนี่ย
อืม
ทำได้โดดเด่น
อ่ะ
แล้วก็ดีคือทั้งเสียงเพลง
อืม
อ่าทั้งช็อตจังหวะเอ่ยบางทีไม่ต้องให้เห็นด้วยซ้ำ
อืม
แม่งมาเป็นมุกตลกเลยก็ยังมีคือหลายๆช็อตอะจังหวะและรูปแบบการถ่ายของเขาค่อนข้างดีเออแล้วยังรู้สึก
อ่ะ อ่ะ
enjoy ไปจนจบเรื่อง
อืม
คือถ้าเกิดเพื่อหลายคนนึกภาพไม่ออกหลายที่เวลาเราเห็นอะไรซ้ำๆเราอาจจะเบื่อได้
อ่ะ
อันเนี้ยเขายังสร้างจังหวะและความ enjoy ต่อไปเรื่อยๆจนจบเรื่อง
อืม
ทุกครั้งฉากตายตอนแรกกับฉากตายตอนหลังก็ยังสนุก
ใช่
อ่า
อ่ะแล้วต่อมาก็เอาต่อเลยก็คือดีไซน์ฉากการตายมาได้ดีเพราะว่าการตายเรื่องมันจะเหมือน Final Destination ที่แบบต้องตายโดยธรรมชาติที่ไม่ต้องไม่มีใครไปฆ่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่ะอันนี้มันก็ดีไซน์มาแบบเออมึงเอางี้เหรอเออก็ได้วะ
เราพี่เหมือนกันนะแปลกใหม่ในการฆ่าและแปลกใหม่ในอารมณ์
อืม อืม
เหมือนพอเอาง่ายๆคืออย่าง Final Destination อะถ้าให้พูดมันจะมีความเรียวมากกว่า
อ่ะใช่มันจะต้องแบบไปหนึ่งสองสามสี่ห้าเพื่อไปตรงนี้
อ่าไอ้นี่มันจะกระโดดแบบหนึ่ง เจ็ด สิบเอ็ด
อืม
แล้วก็ตุ้มโอ้โหระเบิดแหลกลานแบบเอาง่ายๆคือมันตายเลอะเทอะเลย
อืม
เออมันจะออกแนวแบบเอามันซะมากกว่า
ใช่เหมือนสมคอนเซปต์หนังไง everybody dies
เออ
ทุกคนต้องตายก็ตามนั้นเลย
คือถ้าใครคิดว่าแบบจะไปดูแบบ Final Destination แล้วอันนี้มันจะเป็น Final Destination ที่ เลี้ยวคนละทาง
อืม
Final Destination อาจจะเลี้ยวซ้าย
อ่ะ
ส่วนไอ้นี่มันวกลบกลับแล้วตีลงสะพานไปเลยอะไรเงี้ยมันจะไปคนละแนวกับ
อืม
Final Destination แต่ว่า
ใช่
นะถือว่าไปถนนเส้นเดียวกัน
อืม
ไปถนนเส้นเดียวกันเป็นอารมณ์ที่แปลกใหม่ในการฆ่ามากกว่า Final Destination
อ่ะ ใช่ อ่ะแล้วต่อมาก็เป็นความโหดที่มันทำออกมาเป็นประมาณแบบ surreal มาเลย ไม่ได้ดูอีแหวะมาก มันเหมือนอยู่ในขั้นพอรับได้ก็เหมือน feel The Boys เลยที่อยู่ๆมันจะแบบโตระเบิดกันก็อ่ะอะไรเงี้ย
เอาง่ายมันมันออกหลุดโลกไปแล้ว
ใช่
ความโหดมันหลุดเลอะเทอะไปเลย
อืม
คือหลายๆคนถ้าเกิดสมมติมันดูอย่างยกตัวอย่าง Final Destination นะนะ
อ่ะ
มันจะดูสมจริง
ใช่มันจะเสียวมันจะ
มันจะสมจริงว่าเออเฮียกูไม่ไหวแล้วมันเพราะเราคิดว่ามันจะเป็นแบบ จริงๆจะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
แต่เช่นนี้ไม่
ไม่
เช่นนี้คงคิดว่าคือมึงมีระเบิดไดนาไมต์ซัดอยู่ในตูดหรือเปล่าแล้วแบบตุ้มหายไปเลย
อยู่ๆมันมายังไง
เออแบบปุ้มหัวกระเด็น
อยู่ๆจากหัวระเบิดก็ระเบิดได้เลยอะ
เอออะไรก็อย่างนั้นเลยแบบวุ้งบ้าปุ้มปุ้มปุ้มคือบางทีดูแล้วมันก็ surreal อ่าแต่ว่ามันได้ความมัน
อืม ใช่
ได้ความมันกึ่งกึ่ง real แล้วก็กึ่งว่าความจริงอะไร
อืม อ่ะแล้วต่อมาก็เป็นความฮาแล้วกันความฮารู้สึกว่ามันก็จัดเต็มนะรู้สึกว่ามีฉากที่แบบฮากันลั่นโรงอยู่
นะ พี่รู้สึกว่ามุกตลกและ bad joke ของเขาทำได้ดี
อืม
ไม่แย่เลย
อ่ะ
มันแบบว่าจังหวะจะโทนในการเล่นมุกแล้วก็เล่น bad joke ของเขาค่อนข้างที่จะมีอารมณ์ขันอยู่
อืม
อ่ามันค่อนข้างที่จะมีอารมณ์ขันอันนี้เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วยว่าค่อนข้างดีนะในมุกแล้วก็ bad joke ของเขาฮามีมีหลายช็อตฮาอยู่
อ่ะ อืม
มีหลายช็อตฮาอยู่ มา ข้อดีไปแล้วมาดูข้อเสียกันบ้างดีกว่า
อืม
ข้อเสียเนี่ยสำหรับพี่เปิดมาอย่างแรกเลยนะเนื้อเรื่องแม่งเบาบางอย่างกับขนนก
ใช่ใช่ใช่อันนี้เห็นตรงกันเลยว่าเนื้อเรื่องมันเบามากมันมีบางส่วนที่มันสามารถตัดให้กระชับกว่านี้ได้
หรือว่าสามารถขยี้ให้ลึกกว่านี้ได้
อืม
แต่อันนี้คือมันเหมือนเรื่องที่จะเล่าเหมือนประมาณว่ากูเขียน story มาแล้วกูเขียนบทมาแล้ว
อืม
แล้วก็นั่นแหละแค่นั้นแหละไอ้ร่องนั้นคือเหมือนเหมือนเส้นยึกยิกอะที่แบบขึ้นนิดนึงลงนิดนึงละเอียดหน่อยนะแล้วอะไรผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ อืม
เนื้อเรื่องจะค่อนข้างเบา
ใช่เหมือนมันโดนเรื่องแบบพวก
อ่า
visual การฆ่าการตายเงี้ยมันกลบไปหมดเลย
เออมันไปเน้นตรงนั้นซะมากกว่า
ใช่
เนื้อเรื่องก็เลยเบามาก
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของพี่ก็คือเรื่องความสมเหตุสมผลแม่งช่างแม่ง
อืม
ช่างแม่งจริงๆมันคือจะไม่เลียวแล้วอ่ะเออถ้าไปดูในเรื่องมันจะไม่ไม่ไม่เซอร์อย่างเดียวไม่มีคำว่าเลียว
มันคือ surreal ของแท้อะ หนัก อืม <chuckles>
เออแต่ว่าพอพอมัน surreal ขนาดนั้นอะแล้วหนังมันพยายามที่จะแบบอยากจะสื่อ message หาคนดู
อ่ะมัน มันแฝง message ไปเยอะอยู่นะเรื่องเนี้ย
เออ มันคือหนังเรื่องนี้มีความที่จะแบบอยากสื่อ message ในหลายๆจังหวะอยากมีข้อความมีครอบครัวมีเรื่องครอบครัวมีเรื่องการตาย
อ่ะมีเรื่องแบบอันนี้ด้วย
มีเรื่อง
toxic masculinity ด้วย
เออ เออมีหลายๆอย่างมีเรื่องแบบเต็มไปหมดอะที่เขาอยากจะสื่อแต่พอแม่งมาอยู่กับหนังเรื่องนี้แล้วมันคือแบบมัน
message โดนกลบหมดอ่ะ
message มันไปไม่ถึงเลยเพราะว่ากลายเป็นว่าสำหรับพี่อะ message มันเลยกลายเป็นเรื่องน่ารำคาญ
อ่ะ
เพราะว่าพอหนังมันเล่าด้วยวิธีแบบเอามัน
อืม
surreal เยอะๆเอาเน้นสนุกทางนี้แล้วพอมันมี message มามันเลยดูแบบกูสามารถจริงจังกับเรื่องที่นี้ได้จริงๆเหรอ
อ่ะ
คือ message มึงเข้มข้นมากแต่ว่าแบบ
อืม
เอาจริงเหรอเอาอันนี้อันนี้คือติดเล่นหรือเปล่าอันนี้ก็ติดเล่นหรือเปล่า
เออ คือถ้าจะดูเอา message เหมือนต้องดูอีกรอบเพิ่มมันต้องเปลี่ยนฟิลเตอร์เพื่อดูเอา
อ่า
message อย่างเดียวอ่ะ
แล้วแล้วพอไปทำพี่คิดนะว่าถ้ามันทำอย่างนั้นอะ ไอจังหวะ surreal หรือจังหวะตายแปลกๆมันจะมาขัด message มึงตอนนี้
อ่า
คือมึงต้องเผื่อๆมึงต้องตัดพวกนั้นออกไปเลยเออไม่งั้นมันจะไปไม่ถึง
อืม
message ที่เขาอยากจะสื่อมากๆยากอยู่เหมือนกัน
อ่า
อ่ะและอย่างหนึ่ง จากเมื่อกี้เลยนะ
อืม
ก็คือมันมีช่วงเล่าเรื่องแบบคลองช้างค่อนข้างเยอะ
อืม
เรื่อง ช่วง message อะไร ช่วง message มันจะมาเบรก
อ่ะ
แล้วมาขัดอารมณ์อยู่ค่อนข้างหลายอย่าง
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าเอ้ยมันกระชับกว่านี้ได้หรือเปล่า
อ่ะ
อ่าเพราะว่าบางทีแล้วแบบเหมือนคุณเคยเห็นรถวิ่งไหม
อืม
รถแม่งวิ่งด้วยความเร็วแบบสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง พออยู่ดีพอแม่งช่วงเล่า message แม่งให้กูเดิน
<chuckles>
ให้กูเดินสักนิดปล่อยกูเดิน เดินไปเรื่อยๆเอื่อยๆสักพักอยู่ดีรถมารับอีกแล้ว
แล้วก็ซิ่งต่อเลย
อ่าซิ่งต่อเหยียบบิดเลย มาอีกแล้ว
ปรับอารมณ์ยังไม่ทัน <chuckles>
มึงมาอีกแล้วมึงมาอีกแล้ว message มึงมาอีกแล้วแล้วก็ทำอยู่อย่างเงี้ยทั้งเรื่องอ่ะพี่ก็เลยคิดว่าเออบางทีมึงเป็นไบโพล่าป่ะ
อืม อ่ะ ใช่
มึงเป็นไบโพล่าวะ
แต่ดีช่วงท้ายมันกลับมาได้มันแบบสุดจัดเต็มแล้ว
เออ เออ ไม่ก็ช่วงท้ายมันไม่ปล่อยกูลงแล้วไง
อืมมันซิ่งแบบ
เออช่วงท้ายมันไม่ปล่อยเราลง
เม็ดไม้แล้ว
มันก็เลยดูช่วงท้ายมันเลยดูอิ่มเอมหน่อยนะเพราะว่าเนี่ยเรื่องต่อไปที่ความจริงแล้วคือจะลืมพูดก็คือแบบช่วงท้ายมันค่อนข้างดี
อืม อืม
เออแล้วพอช่วงท้ายมันไม่ปล่อยเราลงละแม่งเหยียบยาวเลยแล้วเราก็ entertain กับมันไปให้สุด
ใช่
แต่ก็นั่นแหละที่รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนหนังไบโพล่า
อืม
หนังไบโพล่าอยู่แม่งแว้นปล่อยแว้นปล่อยกูอยู่อย่างนั้นแหละ
อืม
ไม่ไม่จบไม่สิ้นสักที
เหมือน message ที่ใส่มาแบบกลัวเสียชื่อผู้กำกับอ่ะ
เออ
เพราะผู้กำกับลองเล็บเราก็ใส่อะไรมาเยอะ
แล้วพอมันกลายเป็นงั้นคนดูมันก็ไปติดกับความเร็วไง
อืม
มันก็ไปติดกับความเร็วมันก็เลยมอง message เป็นแค่แบบตัวคั่นเวลา
อืม
แล้วช่วง message มันก็จะแบบดูช้าเป็น message คือเดิมทีเวลาเล่าเรื่องอะถ้าถ้ามันทำให้ตอนเล่าเรื่องมันเอื่อยมากๆอะ
อืม
เออมันจะดูช้าดูนานใช่ไหม
อืม
แล้วนี้มันมาเทียบว่าปกติคือกูนั่งสองร้อยตลอดเวลาแล้วพอมึงมาปล่อยกูเดินเงี้ยมันก็เลยยิ่งดูช้าเข้าไปใหญ่
อืม ใช่เพราะจริงอารมณ์หนังตอนแรกมันมันเปิดมาเร็วนะ
เออ
แล้วมันก็เข้ามาเบรกแล้วก็เร็วแล้วก็เบรก
เออ เอางั้นอยู่งั้นเป็นรถบัมเลยใช่ไหม
อืม
อ่ะคุณต้นมีข้อเสียอีกไหม
อ่ะประมาณนี้ของผม
อ่ะแล้วถ้าถามว่าหนังเรื่องนี้เหมาะกับใคร ก็ต้องเป็นคนชอบแนว slasher แน่นอน
ใช่โอ้โห ตับไตไส้พุงมาครบ
โอ้มาหมดมาหมดหัวเหอเลอะเทอะ
อืม
คือมันเป็น surreal นะ
ใช่
คือมันไปได้ beyond ยิ่งกว่า Final Destination ไง
ใช่
แต่ว่าถ้าสำหรับพี่มองว่าสำหรับแฟนๆ Final Destination
อืม
อาจจะมีการขัดใจอยู่บ้างหลายๆช็อต
อ่ะใช่
มันมีบางฉากสองสามฉากที่ เล่นคล้ายๆ Final Destination ซึ่งทำออกมาได้ดีอ่าแต่หลายๆฉากก็หลุดจาก
อืม
Final Destination ไปเยอะ
ก็กูจะเอาแบบเนี้ย
หลายๆฉากเท่าที่พี่มองมันก็จะไปเป็นแบบพวกแบบ Scary Movie แล้วอะเออแบบ
อืม
Zombieland Scary Movie แล้วมึงคือมึงไปปั่นแล้วอะเออตามประมาณนั้น
อ่า ใช่ อืม
แล้วก็เป็นคนที่ชอบหนังตลกร้าย
ใช่ตลกแบบเสียดสีอะไรพวกเนี้ย
ใครชอบมุกตลกร้ายจะค่อนข้างชอบเรื่องนี้
อืม
มีมุกตลกร้ายอยู่เยอะ
จัดเต็มเลยอันเนี้ย
มุกตลกที่ทำให้เราดูแล้วแบบอึดอัดหน่อยๆจะมีค่อนข้างเยอะ
อืม
แต่ถ้าถามว่าไม่เหมาะกับใครบ้างก็ คนที่ชอบหนังแนว thriller
อืม
ลุ้นระทึก
แบบ Final อะไรเงี้ย
มีมีให้ดูนะแต่นิดเดียว
อืม นิดเดียวให้ลุ้นนิดนึง
เออคือ
เราพาเขาแหละ
หลายๆคนไปดูตัวอย่างแล้วอาจจะคิดว่าเอ้ยมันจะเป็น
อืม
Final Destination ป่าวะ
อ่า
เออแต่ว่ามันก็นั่นแหละอย่างที่บอกคือคุณคาดหวังว่ารถ Final เออแนว Final Destination เนี่ยมันจะตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายไอ้แค่นี้แม่งกลับรถตีลงถนนไปเลย
อืม ใช่ จุดเริ่มต้นเดียวกัน
จะต้นเดียวกันแต่มันขับไปไหนไม่รู้เออมันขับไปไหนไม่รู้ก็อาจจะผิดหวังเล็กน้อยถ้าถ้าแบบคาดหวังจะเป็น
เออ อืม
Final Destination เพราะมันมีอยู่ให้ประมาณฉากสองฉากเท่านั้นเอง
ใช่
แล้วก็สุดท้าย คนที่ไม่ค่อยชอบความแหวะ
อืม
แบบเรื่องของ มันมีอยู่นะมันมีอยู่นะ
มี
เออมันมีอยู่
เปิดมาก็โอ้โหมีไส้พุงก็
เออแต่ว่าต้องยอมรับว่าความ surreal ก็ช่วยได้เยอะ
อืม
คือมันมันทำให้เราไม่ค่อยเชื่อไง
อืม
ว่ามันจะแบบจะกลายเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะเออมันมันไม่ค่อยเชื่อ
ใช่ มันเลยจะแบบความสนุกอ่ะ
เออมันเลยกลายเป็นแบบแย่ๆแบบฮาๆซะมากกว่าเพราะว่าดูแล้วเอ้ยมันไม่น่าเป็นไปได้เพราะว่าเชื่อ
อืม
<laughs> ไม่น่าเป็นไปได้
ใช่
เออหลายๆช็อตไม่น่าเป็นไปได้แต่ก็นั่นแหละถ้าใคร กลัวพวกหนังแหวะ
อืม
ก็อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ
อ่ะ
ก็ประมาณนี้อ่าประมาณนี้ ใครมีความคิดเห็นใครได้ไปดูมาแล้วก็อย่าลืมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะสนุกสนุกเรื่องนี้สนุกสนานเฮฮาเลยอ่ายังไงก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ
ใช่
แล้วก็ต้องขอขอบคุณค่ายสหมงคลฟิล์มด้วยนะครับที่เชิญเราไปดูรอบสื่อ
อืม ใช่
อ่าอันนี้โปรโมทเฉยๆใครอยากไปเชิญดูก็ไปนะครับบอกให้
<laughs> อ่ะแล้วก็ตอนนี้ช่องเรามีระบบที่เรียกว่าสมาชิกแล้วนะครับแต่เพื่อนๆอยากเป็นกำลังใจให้กับเราก็สามารถกดให้เราได้นะครับหรือกดเป็น Super Thanks แทนก็ได้ครับ
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ